โอ้ทำอะไรอีกลูกพี่ หว่า จัดเตย ทำท่ออีกแล้ว
เนาะ
ปิดหน้าปิดตาเนี่ย
โอ้ไม่มีอะไรทำ
หว่าทำเองหมดเลยนี่
ทำเอง
ว่าดูอ่ะแกทำเองเนี่ย ว่าจะซื้อมา
เล็กอ่ะ
ว่าถ้าไปซื้อเขาเท่าไรนี่สามพันได้ไหมนี่ ไม่รู้เหมือนกันอะ ตอนแรกคิดว่าทำเอง เออจะมีท่อกับเขาแล้ว เอาปลายเดิมมันเป็นงี้ป่ะอ๋อนี่นี่นี่ปลายเดิมนี่นี่นี่ แล้วเดี๋ยวนี้ใส่แฝดสามแล้ว นี่ปลายเดิม นี่ปลายใหม่ โอ้ช่างตัวนี้ โจย
ช่างอะไร
ช่างมันเถอะ <laughs> ว่าแบบนี้ช่างก็ตกงานหมดแล้วเนาะ เอ๊ะ โอ้แกทำสวยเหมือนกันนะเนี่ย ทำขายไหมนี่
โอ้มันไม่สวย
ฮะ
ไม่สวยเหมือนของ ช่าง
โอ้สวยอยู่
ไม่กล้าขาย
เอาดูอะ เออว่าถ้ามีคนสั่งนี่ทำไหมนี่
เขาจะกล้าซื้อบ่
เฮ้ยเอากล้าซื้อไหมเอาทุกคนเอาเอาดูดูให้ดูงานงานเชื่อมนี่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  กล้าซื้อไหม โอ้สวยอยู่ดูอะ ดูอะงานอย่างเนียนนะ งานอย่างเนียนบอกว่าไม่สวย ดูงานเชื่อมหน่อย โจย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  ดูเชื่อมอย่างสวยนะ
ดูสวยดูสวย อายเขา
ว่าอายเขาอีกแล้ว
ขายมันชื่อ
<laughs> เราไม่ยอมซื้อเลยอะ ทำเองหมดเลยอะ
เขามันเพลงเนาะ
ของมันแพง ทำเองดีกว่าเนาะ
อืม
เครื่องเชื่อมก็มีเนาะ
ท่อนี้ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ทำไว้นะ ทำไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะ
เออ ไม่ได้ใส่สักที
ว้าทำข้ามปีเลย
ไม่มีเวลา
นี่แหละหยุดงานก็มาทำท่ออีก สุดเกิน บางฝุ่นก็ถอดออกแล้ว ตัดแล้วตัดแล้วบ่
ใช่ไหม
สั้นก็ เข้ากว่าเดิมเสมอรถไหมนี่ ฮะ
เลยสามหมื่น
อ๋อออกมาฝาหนึ่งมือหนึ่ง นี่บางฝุ่น ตัดนี่แล้วปรุด ไอ้ตะเรกออกมานี่ เอาดูเชื่อมไม่สวยสวยไม่สวยดูดูดูงานนี้
อย่ามองนี่
โอ้
เจ็บตานะ
ว้าเชื่อมอย่างสวยเนาะ เนียนกิฟ ไหนเอามาเทียบให้ดูหน่อยได้ไหมนี่ อ่า
ทำแบบสวมเอา ถ้ามีคนขโมย
อ๋อทำแบบสวม นี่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  อยู่งี้ป่ะ อ๋อยัดใส่เหล็กนี่เลยป่ะ
อืมอันนี้ทำ อันนี้เลย
อ๋อ รองไว้ ดูทรงใช่ไหม
อืม มันไม่เข้า
แล้วมันจะอยู่แบบไหน
อืม
อยู่แบบนี้ป่ะ ไอ้ยะ
เล็กเนาะ มันสักสามนิ้วครึ่งพอดี
เล็กไหม
เล็ก
ให้ดูทรงหน่อยดิคือไหมวะ
ตก
อยู่งี้ป่ะ ว้า คือไหมทุกคน โอ้เจ๋ว สวยแล้ว
เราว่าจะใส่
แล้วให้มันเชิดขึ้นได้ไหมเชิดอะ เชิดเชิดกับแบบไหนสวยเออนู่นนู่น แบบนี้เปิดข้างไม่ได้แน่นอน <laughs> เออนี่ ว่าตูดดำหมดอะ
คนรูปร่างก็พ่นใส่ไมโคร
เออเนอะ
อย่างนี้แหละ เนาะ
อืมนี่แหละสวยแล้ว น้ำไม่ต้องเข้าด้วย
โอ้ยจะใส่สิบโล
ใส่คันนี้นะ
อืม
อ๋อเสียเต้ยขับคันนี้ดิ ว่าครอบล้อใครนี่ ครอบล้อใครวะ ครอบล้อ ของพี่ต่อบ่ ถอดออกทำไมวะ อันนี้น่าจะเป็นล้อหลัง อู้รถเต็มบ้านเลยเว้ย เดี๋ยวรอติดตามตอนเสร็จครับ เสร็จไหมวันนี้น่ะ เสร็จอยู่มั้ง
เดี๋ยวให้วานมันช่วยใส่มึงช่วยมันหนักเลย ยกไม่ไหว
<laughs> เอาไปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ